ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง RC สุพรรณการ Construction กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะมีอะไรมาพูดคุยกันนะครับสำหรับตัวรถ ที่ผมได้ทำไปประมาณ น่าจะเกือบปีได้นะครับ เป็นรถที่ไฟไหม้ นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ทำออกมา รีวิวแบบจริงๆจังๆนะครับ ก็คือมีแค่ภาพแล้วก็ ขั้นตอนการทำนะครับว่ารถที่ไฟไหม้มากว่าจะสำเร็จ ต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ ก็คือก็ ตอนนี้สำเร็จแล้ว แล้วก็ได้ประมาณ เขาเรียกว่า เกือบ 100% แล้วครับ ก็คือได้ประมาณ 80-90% แล้วก็เหลือติดแค่อุปกรณ์ไฟ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นคันไหนนะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็คือต้อง ถ่ายในบ้าน เพราะว่า ข้างนอกฝนตกนะครับ ฝนตกเมื่อตอน บ่ายๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็มืดแล้วไปเล่นข้างนอกไม่ได้ยุงเยอะด้วย ก็เลยเดี๋ยวเรามาเล่า รถคันนี้กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมหยิบรถให้ดูนะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังผม มาแล้วครับ เป็น คันนี้นะครับ เจ้าฮิตาชิ นะครับ เจ้าฮิตาชิคันนี้นะครับ ที่เป็นรถไฟไหม้ ได้ไม่รู้ว่าได้ดูคลิปกันหรือเปล่านะครับสำหรับ รถคันนี้นะครับ ว่าไฟไหม้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ไหม้เยอะครับ อะไรที่เป็นพลาสติกทุกอย่างไหม้หมดครับ ที่เป็นโลหะไม่ไหม้สายน้ำมัน ทุกอย่างเลยนะครับที่ติดไฟ ในระยะเวลา ไม่เกิน น่าจะไหม้สัก 10 นาทีถึง 20 นาทีได้ครับ แต่ เสียหายทั้งคัน นะครับ ชุดไฟทุกอย่าง ไม่เหลือเลยครับ ผมเลย เสียดายนะครับ ก็เลย นำมาบิ้วใหม่สร้างใหม่ เพราะว่าเป็นรถที่ ถูกสร้างขึ้นนะครับ แล้วมีคันเดียว นะครับ ที่ถูกสร้างขึ้นเลยอยากจะบูรณะแล้วก็เก็บไว้นะครับ ซึ่งยังไม่มีใครทำฮิตาชิรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น ZW 310 นะครับ ตัวนี้นะครับ คือด้วยโครงสร้าง บุ้งกีเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวแขนเป็นเหล็ก นะครับ ตัวแขนตรงนี้นะครับจะเป็นเหล็ก แล้วก็บังโกลนเป็นเหล็ก นะครับ ตัวโครงสร้างประมาณนี้ล้อนี่เป็นอลูมิเนียมนะครับ คือกลึงขึ้นมานะครับกลึงขึ้นมาล้อ ส่วนยางนี่เป็นของ RC4 นะครับเป็นยางรถตัก RC4 นะครับ RC4WD หรือที่รู้จักกันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็ส่วนอะคริลิกด้านหน้าเนี่ยผมก็ ในการสร้างงานขึ้นรูปผมก็ต้องมาขึ้นพวกนี้ใหม่นะครับ พวกกระจกคอนโซลภายในเป็นทองเหลืองนะครับ body เป็นงานปริ้น 3D ของช่างถานะครับเราเป็น คนจะทำให้เป็นตัวไอ้นี่ครับไม่ใช่ body ครับเป็น เขาเรียกว่าเก้าอี้นั่งนะครับตรงคอนโซลด้านในตัวนี้นะครับ ก็จะเห็น นะครับที่ผมเอาคนไปนั่งก็คือช่างถาก็เป็นคนปริ้นงาน 3D ให้นะครับส่วนเบาะเนี่ยผมก็ไปเอา รถ สเกล 1/4 ของทามิยามา ทำการวางด้านบนนะครับ ส่วนตัว ไฟตัวนี้นะครับ ก็ได้ทำการซื้อขึ้นมาใหม่ตัวชิ้นงานตรงนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็หลักๆก็อยู่ประมาณนี้กระบอกใช้กระบอกเดิมครับกระบอกเดิมยังใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็ ตัวส่วนอื่นๆเลยก็ ยังมีที่ใช้ได้คือพวก กระบอกกับวาล์วนะครับที่ยังใช้ได้ที่เหลือใช้ไม่ได้นะครับ วาล์วก็เกือบเหมือนกันครับเกือบจะใช้ไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ก็ยังใช้ได้อยู่ ส่วนตัวภายในไฮดรอลิกที่ผมวางใหม่เป็นยังไงเดี๋ยว ผมทำให้ดูดีกว่าแต่ส่วนด้านหลังนี่ก็อันนี้ต้องสร้างขึ้นมาใหม่นะครับสร้างขึ้นมาใหม่อันนี้ก็ เหลือแต่โครงครับแล้วด้านบนแล้วก็ตะกรงตะแกรงผมก็สร้างขึ้นมาใหม่นะครับตะกรงตะแกรง <laughs> ทำไมต้องตะกรงตะแกรง ตะแกรงนะครับที่ครอบนี่นะครับก็สร้างขึ้นมาใหม่เหมือนกันเช่นกันนะครับ มาแล้วเดี๋ยวแกะให้ดูภายในกัน วันนี้แกะให้ดูภายในกันดีกว่านะครับนี่ครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็ ด้านท้ายยังไม่มีไฟครับยังไม่เสร็จ ก็เกือบแล้วครับคันนี้เกือบแล้วครับเดี๋ยวก็คงจะมีคลิปการเล่นการตัดดินให้ดูนะครับคันนี้เป็นงานสร้าง Make in Thailand ทั้งคันนะครับก็คือทำในประเทศไทย ทั้งคันอุ้ยจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้ที่บอดี้ทำในไทยแล้วกันครับ ส่วน วาล์วอะไรพวกนี้ก็ทำในไทยนะเพราะถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ก็ได้ถูก ผมก็ได้ทำการติดตั้งระบบเข้าไปแล้ว โดย นี่ครับ อันนี้เรียกเป็นไฟไซเรนผมแกะไฟไซเรนออกก่อนนะครับเป็นไฟไซเรน โอเคนะครับ การถอด อาจจะนี่ก็คือ นี่ครับ โอ้แน่นมาก ผมอยากจะได้แยก ส่วนท้ายออกนะครับส่วนท้ายนี่ก็เป็นเหล็ก เป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็ก <coughs> เป็น เหล็กเกิดเหล็กทั้งหมดครับเหล็กทั้งหมด นะครับตีขึ้นรูปอันนี้คือตีขึ้นรูปนะครับ เคาะขึ้นรูปเคาะขึ้นรูป เอางี้ดีกว่าว่าเป็นการเคาะขึ้นรูปนะครับ ส่วนตัวปั๊มอันนี้สั่งเข้ามาครับช่างสาสั่งเข้ามาให้นะครับอันนี้ ปั๊มไซส์กลางครับส่วนไฮดรอลิกไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับถังน้ำมันไฮดรอลิกอันนี้ผมสร้างขึ้นมาเองครับเป็นทองเหลือง นะครับ ชอบงานทองเหลืองครับเพราะว่าตัวเองทำได้ด้วยแล้วก็ เชื่อมง่ายนะครับทองเหลืองเชื่อมง่าย ไม่จำเป็นจะต้องมีเครื่องเชื่อมครับแค่มีหัวพ่นแก๊ส ในทองเหลืองที่หนาถ้าทองเหลืองที่บาง 0.8 มิลอย่างเงี้ยครับไม่ถึงมิลก็ ใช้ หัวแรง ดีๆสักตัวหนึ่งก็เชื่อมได้เหมือนกันครับก็ ทำให้งานออกมา สวย ได้เหมือนกันนะครับ วาล์วเป็น วาล์วตัวเดิมนะครับแต่ servo เปลี่ยนใหม่นะครับ servo เดิมไหม้หมดแล้ว speed เปลี่ยนครับ ตัวเกียร์ตัวเดิมใช้ได้ครับ ล้อนี่เปลี่ยนครับเพราะว่าไหม้หมดแล้ว นะครับส่วน body นี่ก็ไหม้เป็นสนิมหมดผมต้องมาแช่น้ำยาอยู่ โอ้นานเลยครับกว่าจะได้แต่ละชิ้นนี่นานครับกว่าจะกัดเอาสนิมออกได้นะครับเพราะว่าเป็นโดนความร้อนแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะโดนความร้อนเสร็จก็มาโดน น้ำนะครับ ทำให้ เกิดสนิมที่รวดเร็วมากครับไม่น่าเชื่อจริงๆครับว่าโดนความร้อนแล้วมาโดนน้ำนี่ สนิมขึ้นเร็วมากครับแดง กินลงไปเลยครับก็คือกินก่อนเลยครับเห็นเลยว่าก่อนนะครับ ก็ได้ทำการ กัดแล้วก็แตกปรับแต่งนิดหน่อยนะครับทำสีอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็อะไรที่เสียหายไปก็สร้างใหม่ นะครับก็สร้างขึ้นมาใหม่ ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็ทำจริงๆเลยเฉพาะทำ body นี่ก็ ผมทำอยู่แต่เอาเฉพาะเวลาที่ผมว่างๆนะครับ ก็ต้องมี เดือนกว่าครับเดือนกว่านะครับหลังจาก ทำงานเสร็จอะไรเสร็จผมก็มานั่งทำต่อนะครับบางวันก็ ทำทั้งวันเลยก็มีนะครับบางวันเพราะว่าจะต้องขึ้นชิ้นงานเนี่ยก็จะใช้เวลาหน่อย นะครับ แต่ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วได้เล่นแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่มี ผมยังไม่ได้ทำการ รีวิวคันนี้เลยนะครับเดี๋ยวแค่เล่นให้ดูอะไรให้ดูเดี๋ยวผม จะทำการทดสอบให้ดูนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ หารีโมทสักครู่ รีโมทไว้ไหนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ได้มาแล้ว รีโมทได้มาแล้วครับ แบตเตอรี่นะครับ นี่ครับ แบตเตอรี่ ผมใช้แบตเตอรี่ 5,200 มิลลิแอมป์นะครับ แบตเตอรี่นะครับ ก็เปิดรีโมท นะครับ แล้วก็ เสียบปลั๊ก ก็ง่ายๆนะครับ เอาแบตเตอรี่วางบนนี้เลยครับ นี่ครับ ผมวางบนนี้เลย แล้วก็ ถ้า อยากจะ ครอบก็ง่ายๆครับ นี่ครับ เอาแบตเตอรี่วางไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็ ครอบก็สวมแบบนี้เลยครับ ผมใช้วิธีแบบ ไม่ยุ่งยากมากครับ ซ่อมง่ายครับ คันนี้ซ่อมง่ายมากครับ หรืออุปกรณ์แต่ละชิ้น แทบไม่ต้องไขน็อตครับ เพราะว่าเป็นสลักหมดนะครับ แล้วก็แบบสวมพอดีเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ค่อยๆเสียบลงไปก่อนนะครับ ก็ยังไม่ได้ทดสอบไปตักดินเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวรอ อยากให้มันเสร็จกว่านี้อีกสักนิดนึงก็คือรอไฟช่วงล่างสักหน่อยครับ รอไฟ ด้านท้ายไฟช่วงล่าง พูดซะงงไปหมดแล้ว โอเค ก็ คลิปล็อก2อันนะครับ ก็ล็อกได้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ รถตัก Hitachi ZW 310 โอ้โห น้ำหนักก็ หนักเหมือนกันครับ ก็น่าอยู่ราวๆประมาณ คันนี้ให้ผม แต่ผมยังไม่ได้ชั่งอย่างเต็มตัวนะครับ แต่ ลองชั่งไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ยังไม่มีอุปกรณ์มัน10กว่าโลครับ ตอนนี้ก็ใส่อุปกรณ์เข้าไปแล้วไม่รู้ว่าเท่าไหร่ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็ ไม่เป็นไรครับ แต่จะตักได้ดีหรือไม่ได้ดี เดี๋ยวจะมาทดสอบรีวิวในคลิปต่อไปนะครับ ว่าเราลองมาเล่นกัน ว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็ ผมใช้ระบบ mix ปั๊มนะครับ หรือว่าจะไม่ mix ก็ได้นะครับ ก็คือเปิด volume ที่ volume A ของตัวรีโมท AT9S นะครับ นี่ครับ ผมใช้ตัวนี้ในการยกบูมนะครับ ยกบูม นี่ครับ ยกเร็วก็ยกนิดหนึ่งครับ นี่ครับ ผมใช้ตัวนี้ในการยกบูมนะครับ ลง ลง ครับ ยกบูมขึ้นมาก่อนครับ ใช้ตัวนี้ในการคว่ำหงายบุ้งกีนะครับ ตัวนี้ครับ อันนี้ ตัก อันนี้เท โยกมาทางขวาเท โยกทางซ้าย งับครับ อันนี้นะครับ ส่วน ผมใช้สตาร์ทเครื่อง โดยโยกถอยหลังตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะสับสวิตช์จากตรงนี้ลงมาก็ได้นะครับ เนี่ยครับ แล้วผมใช้ช่องนี้เป็นคันเร่งครับ การควบคุม รถโดยใช้ speed control นะครับ ผมใช้ Hobbywing 1060 60 แอมป์นะครับ รหัสก็คือ 1060 นะครับ ตัวนี้ ผมใช้สวิตช์ D ในการ ปิดเปิดแตร ก็เป็นอันว่า อันนี้ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เลี้ยวเอวเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ นี่ครับ นะครับการทำงาน เดินเร็วไม่ได้ครับเดินลงโต๊ะครับเดินลงโต๊ะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วครับผมได้ รีวิวรถตักคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนคลิปต่อไปก็คงรถตักคันนี้คงจะได้ลงดินสักทีนะครับ จะได้มาดูกันนะครับว่าตักดีไม่ดีตักได้ประมาณไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ใบโหระพา มะม่วงมะนาวอะไรก็ได้นะครับ ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจซะหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้อง ขอบคุณสำหรับ ผู้ที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่ให้กำลังใจตลอด เรื่อยมานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับคลิปนี้นะครับคลิปหน้ามีอะไร เรามาดูกันสวัสดีครับ